ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อม grid tie อินเวอร์เตอร์รุ่น หกร้อย วัตต์ ตัวสีเงินนะครับ ตัวนี้ส่งมาจากจังหวัดสมุทรสาคร ลูกค้าแจ้งว่า เสียบอะแดปเตอร์หลอดไฟ แอล อี ดี อะไรสักอย่างนี่แหละ ตอนประมาณสองทุ่ม เมื่อเสียบ อะแดปเตอร์แล้วทำให้ grid tie ช็อตนะครับ ก็ลูกค้าก็แจ้งว่าตอนสองทุ่มนะ แสดงว่า มันก็ไม่ได้ run อยู่ แต่ว่าปลั๊ก ตัวปลั๊กเนี่ยน่าจะเสียบน่าจะเสียบคาไว้นะครับ เมื่อลูกค้า ไปเสียบอะแดปเตอร์ ทำให้มันมีการ อา อาจจะมีการกระชากของแรงดัน ทำให้ไฟกระตุก อะไรประมาณนี้นะนะครับ เลยทำให้ MOSFET ทางฝั่งอินเวอร์เตอร์ช็อตนะครับ ก็อย่างที่ผม บอกไปในหลายๆคลิปว่า grid tie พวกนี้นะฮะมันภาค ในส่วนของภาคอินเวอร์เตอร์มันไม่มีระบบ ป้องกันอะไรเลยนะครับ ถ้า ปลั๊กที่เรานำไปเสียบกับไฟบ้านเนี่ยถ้ามันมีการหลวมนะปลั๊กหลวมแค่ปลั๊กหลวมนะครับ ก็ทำให้ช็อตได้ นะปลั๊กหลวมเวลาเราเสียบแล้วมีการ spark ป๊อปแป๊ะแป๊ะก็ช็อตได้นะครับ หรือระหว่างใช้งานระบบไฟฟ้าไม่เสถียรไฟตกไฟดับไฟกระตุกก็ช็อตได้ นะครับหรือว่ามีสัญญาณรบกวนทางไฟฟ้าทำให้ ความถี่ผิดเพี้ยนไป ก็ช็อตได้นะฮะหรือว่าที่บ้านมีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟแบบกระชากนะฮะเช่นปั๊มน้ำอัตโนมัติใหญ่ๆนะครับเวลาปั๊มทำงานเนี่ยไฟกระตุกก็ช็อตได้ นะ เพราะว่ารุ่นเล็กๆเนี่ยมันไม่มีระบบป้องกันนะครับ การใช้งานก็ มีโอกาสเสียหายได้ง่าย นะเสียกันเยอะมากนะฮะตอนนี้งานซ่อมผมก็คิวค่อนข้างยาวเลยนะครับโดยส่วนใหญ่ก็โดยส่วนใหญ่นะอาการเสียหลักๆก็ จะ มีอาการ error ไม่ run นะครับ MOSFET ทางฝั่ง เอ ซี ช็อตฟิวขาดนะฮะเช่นอย่างตัวนี้ก็เช่นกันนะครับก็เดี๋ยวมาแกะซ่อมกันเลย ครับก็ถอดตัวบอร์ดออกมาตรวจเช็คพบว่ามี MOSFET ช็อตอยู่ถึงสองตัวนะครับ นี่ MOSFET ถอดออกมาแล้วนะฮะแล้วก็ ลายปริ้น ขาดเสียหายไปเลยนะครับ แล้วก็ฟิวนี่นะฮะฟิว ฟิวก็ฟิวระเบิดไปเลยนะฮะขาดสองท่อน ก็ช็อตค่อนข้างรุนแรงอยู่ นะครับ แต่คาดว่าน่าจะมีแค่ MOSFET ช็อตนะฮะ อุปกรณ์อื่นๆ พวก Zener diode พวกนี้ผมวัดหมดแล้วก็ปกติดี ก็เดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET เป็นฟิวส์นะครับ แล้วเดี๋ยวมาลองวัดรูปคลื่นสัญญาณที่ MOSFET ทั้งสี่ตัวดูอีกทีหนึ่ง ครับก็ ต่อ line print นะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟิวส์และ MOSFET เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วัดสัญญาณที่ MOSFET ทั้งสี่ตัวนะครับ สัญญาณ ที่ MOSFET ทั้งสี่ตัว ปกติแล้วนะฮะ เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ปกติทั้งสี่ตัว ก็เดี๋ยว จะทดสอบ run ดูเบื้องต้นนะครับว่าจะสามารถ run ได้หรือเปล่า จะ run ได้ปกติหรือเปล่านะครับ ในการทดสอบรันดูเบื้องต้นนะครับ ผมจะใช้ แรงดัน สี่สิบสอง โวลต์นะครับ กระแสที่ สาม แอมป์ กระแสจะ limit ไว้ที่ สาม แอมป์ นะฮะ ถ้า ตัว Grid Tie Inverter ทำงานได้ปกตินะครับ จะต้องผลิตไฟทางฝั่ง เอ ซี ได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย วัตต์ ทดลองดูเลย ตอนนี้เริ่มรันแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกำลังวัตต์นะฮะ จะถึง หนึ่งร้อย วัตต์หรือเปล่านะครับ หนึ่งร้อยกับสี่วัตต์นะฮะ ครับ ก็กำลังวัตต์สูงสุดได้ หนึ่งร้อยกับสี่วัตต์นะครับ หนึ่งร้อยหนึ่งวัตต์ หนึ่งร้อยวัตต์ ประมาณนี้นะฮะ ก็แสดงว่าตัว Grid Tie Inverter ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบ แล้วเดี๋ยวมา test ที่กำลังวัตต์สูงๆอีกทีหนึ่งนะฮะ ดูว่าที่กำลังวัตต์สูงๆจะปกติหรือเปล่านะครับ ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับ ผมจะ limit กระแสของ power supply ไว้ที่ สิบสี่ แอมป์แรงดัน สี่สิบสอง โวลต์นะครับ ถ้า grid tie inverter ทำงานได้ปกตินะครับ จะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆ สี่ร้อย สี่ร้อย กว่าวัตต์นะฮะ ครับ เริ่ม run แล้วนะครับ เดี๋ยวดูกำลังวัตต์นะฮะ ต้องได้ประมาณสัก สี่ร้อย กว่าๆ สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยสามสิบ ประมาณเนี้ยนะครับ ถึงจะปกติ ถ้าไม่ถึงแสดงว่าไม่ปกตินะครับ ครับ สามร้อยเก้าสิบ สี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยสามสิบ ประมาณเนี้ยนะครับ อ่ะ โอเคนะฮะ อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ถึง สี่ร้อยสามสิบ นะครับ ก็แสดงว่าตัว grid tie inverter ทำงานได้ปกตินะฮะ นะครับ ก็ grid tie inverter อ่า หกร้อย วัตต์ ตัวสีเงินตัวนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าเสียบอะแดปเตอร์ไฟ แอล อี ดี อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แล้วทำ แล้วตัวทำให้ตัว grid tie ช็อต คือประมาณว่าไอ้อะแดปเตอร์ตัวเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับ grid tie นะ แต่ว่ามัน มัน grid tie มันเสียบอยู่กับปลั๊กไฟบ้านนะครับ ก็ทำให้เสียบอะแดปเตอร์แล้วมันมีการ spark มีการกระเพื่อมของแรงดัน และมีความถี่รบกวนเข้าไป ทำให้ตัว grid tie inverter MOSFET ช็อตนะฮะ ก็ซ่อมไปครั้งนี้นะครับ ลูกค้าเอาไปใช้งานเนี่ย ถ้ามันมีลักษณะแบบเดิมก็คือมีการเสียบอะแดปเตอร์นู่นนี่นั่น หรือว่าหรือว่าระบบไฟฟ้าที่บ้านลูกค้าไม่เสถียรนะครับ ก็มีโอกาสที่ MOSFET จะช็อตอีกนะฮะ มีโอกาสที่จะพังอีกนะครับ ก็โอเค ตอนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะฮะ เนื้อหาในคลิปผิดพลาดการใดขออภัย พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ